จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมเรามาพบกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณสูตรนะคะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้เป็นวันที่2นะคะวันที่2กุมภาพันธ์พ.ศ. 2564นะคะท่านผู้ชม สำหรับวันนี้หลังจากหวยรัฐบาลได้ออกรางวัลในมือวานนี้นะคะท่านผู้ชมทางเราก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับท่านผู้ชมที่ถูกรางวัลในงวดนี้นะคะท่านผู้ชมสำหรับการคำนวณสูตรของเรานะคะในงวดนี้เข้าเยอะนะคะท่านผู้ชมก็ จะแชร์กันทั้งช่องเลยนะคะท่านผู้ชมในเมื่อวานนี้นะคะท่านผู้ชมจ้ะสำหรับสูตรคำนวณที่ลงให้ท่านผู้ชมนะคะในงวดนี้นะคะขอชดเชยนะคะสำหรับงวดที่แล้วนะคะท่านผู้ชมที่ผิดพลาดไปนะคะงวดนี้เข้ากันเยอะนะคะท่านผู้ชมขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับท่านผู้ชมที่ถูกรางวัลกับเรานะคะท่านผู้ชมจ้ะ สำหรับการคำนวณสูตรของเรานะคะก็เดินหน้าต่อนะคะท่านผู้ชมแนวทางในงวดหน้านะคะคืองวดประจำวันที่16กุมภาพันธ์พ.ศ. 2564นะคะทางเราก็จะคำนวณหาเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะคะท่านผู้ชมเพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะได้รับโชคกันในทุกๆงวดนะคะท่านผู้ชม จ้ะ สำหรับวันนี้นะคะก็เป็นวันแรกนะคะที่สลากกินแบ่งรัฐบาลได้ออกรางวัลนะคะเรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับสูตรคำนวณที่เข้านะคะในงวดที่แล้วนะคะ รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ จากสำหรับผลของสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดประจำวันที่1กุมภาพันธ์นะคะขอชี้แจง รางวัลให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันก่อนนะคะท่านผู้ชมจ้ะ ผลของสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดประจำวันที่1กุมภาพันธ์พ.ศ. 2564นะคะรางวัลที่1ได้ออกมาแล้วนะคะท่านผู้ชม912307 912307นะคะนี่คือรางวัลที่1นะคะท่านผู้ชมสำหรับรางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะออก97นะคะท่านผู้ชมในงวดวันที่1กุมภาพันธ์นี้รางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะออก97จ้ะสำหรับรางวัลเลขหน้า3ตัวนะคะ ออก605 248 605 248นะคะท่านผู้ชมนี่คือรางวัลเลขหน้า3ตัวนะคะ สำหรับรางวัลเลขท้าย3ตัวนะคะออก282 651 282 651นะคะท่านผู้ชมนี่คือรางวัลเลขท้าย3ตัวนะคะในงวดประจำวันที่1กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้นะคะท่านผู้ชมจ้ะ สำหรับวันแรกนี้นะคะทางเราขอแนะนำสูตรคำนวณที่เข้าให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันต่อนะคะท่านผู้ชม สูตรคำนวณที่แนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับทราบในวันนี้นะคะตัวเดียวเดินล่างระยะสุดท้ายนะคะท่านผู้ชมสำหรับสูตรคำนวณตัวเดียวเดินล่างของเรานะคะที่ลงให้ท่านผู้ชมในระยะสุดท้ายนะคะท่านผู้ชมทางเราคำนวณได้นะคะตัวเลขเด่นเลข9นะคะท่านผู้ชมจ้ะตัวเลขเด่นเลข9เพียงแค่ตัวเดียวนะคะผลรางวัลได้ออกนะคะ97นะคะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณเลขเด่นของเรานะคะตัวเลข9นะคะก็เข้ามาตรงๆนะคะท่านผู้ชมเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบล่างนะคะ จ้ะนี่คือผลรางวัลในงวดประจำวันที่1กุมภาพันธ์นะคะออกนะคะ97นะคะการคำนวณเลขเด่นของเรานะคะก็เข้าตรงๆนะคะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณนี้แล้วนะคะก็เดินหน้าต่อนะคะแนวทางการคำนวณในงวดถัดมานะคะคืองวดประจำวันที่16กุมภาพันธ์นะคะท่านผู้ชมทางเราก็จะคำนวณหาเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ ก็ สำหรับการคำนวณสูตรของเรานะคะเน้นๆ2ตัวล่างของเรานะคะเน้นๆ2ตัวล่าง4ชุดตรงๆนะคะในงวดประจำวันที่1กุมภาพันธ์นะคะก็เข้ามาตรงๆเหมือนกันนะคะท่านผู้ชม จากการคำนวณเลขเด่นของเรานะคะจับชุดได้97นะคะท่านผู้ชมก็เข้ามาตรงๆนะคะเพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณนี้แล้วก็ทางเราก็จะนำมาคำนวณให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันต่อเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมขอเชิญท่านผู้ชมนะคะก็คอยรับชมกันนะคะ จ้ะสำหรับสูตรคำนวณของเรานะคะตัวเดียวเดินล่างนะคะทางเราจะคำนวณหาเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ สูตรนะคะท่านผู้ชมเอาหลักหน่วยครั้งที่2 2ครั้งนะคะบวกหลักร้อยครั้งที่4นะคะท่านผู้ชม หลักหน่วยครั้งที่2 2ครั้งนะคะ8คูณ2 16นะคะ16บวก6 22นะคะ16บวก6 22 22ได้เลขเด่น2นะคะท่านผู้ชมเลขเด่นเลข2นะคะสำหรับผลออกเรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชมจากสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นตัวเดียวเดินล่างนะคะท่านผู้ชมในงวดประจำวันที่16กุมภาพันธ์นี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วนะคะเลข2นะคะท่านผู้ชมจากเลขเด่นเลข2นะคะตัวเดียวเดินล่างของเรานะคะในงวดประจำวันที่16กุมภาพันธ์นี้นะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะเรามารอลุ้นกันนะคะ คำเตือนนะคะแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะยังไงก็สำหรับการคำนวณสูตรของเรานะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆทุกๆท่านนะคะแล้วเราพบกันใหม่ในงวดต่อไปเรื่อยๆนะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะมีความสุขนะคะเฮงๆทุกๆงวดนะคะ สวัสดีค่ะ